ไม่อยากไปต่างโลกเว้ย
เรื่องราวเป็นไง เอาไว้ทีหลัง ฟังอันนี้ก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า วันนี้ช่องหมวกเวทจะมาเล่าเรื่องไลโนเวลเสียง หรือจะเรียกว่านิยายเสียงก็ได้ ในเรื่อง B B เวอร์ ภาคทวีปมืด วงเล็บดันเจียน เรื่องราวเริ่มต้น บทที่หนึ่ง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ไปรับชมได้เลยจ้า และฝากกดติดตามกด subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะจ๊ะขอบคุณจ้า
ณเหตุการณ์มีโลกทั้งห้าโลก ซึ่งแต่ละโลกนั้นไม่เกี่ยวข้องกันเลย แต่มีเหตุการณ์หนึ่ง ทำให้โลกทั้งห้าโลกนี้ ต้องมารวมกันณดาวแห่งหนึ่ง เหตุการณ์อะไรนะหรอตอนนี้ช่างมันก่อน นกตัวหนึ่งคิดเช่นนั้น แล้วบินไปหยิบหนังสือเล่มหนึ่งท่ามกลางความมืดแล้วมีแสงเทียนอ่อนๆ นั่นคือหนังสืออะไรครับ คนคนหนึ่งถามขึ้นมาถามนกที่หยิบหนังสือตัวนั้น นกตัวนั้นก็ได้ตอบคนที่ถาม ว่า นี่นะหรอเป็นเรื่องราวของสองวีรชนนะ สองวีรชน นกตัวนั้นยิ้ม ไม่แปลกหรอกที่เธอจะไม่รู้ เพราะสองวีรชนนี้ถึงแม้จะจบสงครามโลกครั้งที่สามแต่กลับไม่มีใครรู้เรื่องราวของพวกเขาเลยสักคน คนที่ถามนกกำลังจะตะโกน นกตัวหนึ่งทำเสียงสู เงียบเงียบหน่อย ถ้าไม่รู้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเอง เรื่องราวตอนที่ทั้งสองคนได้พบกัน ไม่สิเรื่องก่อนนั้นอีก และไม่ใช่สองคนต้องสองคนกับอีกหนึ่งตัวละมั้ง นกตัวหนึ่งกำลังจะเล่าเรื่องราวต่อไปนี้ให้ฟัง บทที่หนึ่ง การไปต่างโลกสุดน่ารำคาญ ในช่วงตอนเช้าได้มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งกำลังเดินถนนและกำลังจะไปโรงเรียน พอเด็กหนุ่มคนนั้นเดินได้สักพักก็มาหยุดรอไฟแดง ถัดมามีผู้หญิงคนหนึ่งก็วิ่งมาแล้วรอไฟแดงข้างๆเด็กหนุ่มอย่างร้อนรนเหมือนจะไปสาย จากนั้นไฟแดงก็เขียวและเด็กสาวรีบวิ่งข้ามถนนไป เอาอีกแล้วสินะ คนคนหนึ่งกล่าวและเห็นแต่ปากกำลังอมลูกอมอยู่ แล้วรถบรรทุกก็วิ่งผ่าไฟแดงจะมาชนเด็กสาวคนนั้น นั่นไง เสียงอันเงียบเชียบกำลังพูดอยู่คนเดียว แต่ว่าเด็กหนุ่มคนนั้นก็จับมือของเด็กสาว แล้วดึงเด็กสาวกลับไป แล้วเด็กหนุ่มก็โดนชนเอง นั่นไงไปต่างโลกอีกแล้ว เด็กหนุ่มคนหนึ่งกำลังเดินกล่าวเช่นนั้นกับมือถือที่กำลังฉายในเรื่องหนึ่งอยู่ แล้วรถบรรทุกจริงๆที่เบรกแตกกำลังบีบแตร แล้วกำลังจะพุ่งมาจะชนเด็กหนุ่มที่กำลังถือมือถือเดินดูอันอยู่ จากนั้นเด็กหนุ่มก็กัดลูกอมจนแหลกและโยนกระเป๋าขึ้นไป จากนั้นก็กระโดดตีลังกาเอาเท้าเหยียบรถบรรทุกกลับหลังหลบแล้วก็พ้นรถบรรทุก แล้วรถบรรทุกก็พุ่งไปชนเสาไฟ พร้อมกับตอนที่เด็กหนุ่มกระโดดลงมาพื้นพอดี จากนั้นเด็กหนุ่มก็จับกระเป๋าที่โยนขึ้นไปมา จากนั้นเด็กหนุ่มก็เดินไปดึงคนขับออกจากรถที่กำลังจะระเบิดอีกไม่ช้าแล้วโยนคนออกไป แล้วเด็กหนุ่มก็เดินไปต่อพร้อมหยิบลูกอมอันใหม่ เมื่อเด็กหนุ่มอมลูกอมรถก็ระเบิด พอรถระเบิดแล้วเด็กหนุ่มก็ทำไม่รู้ไม่ชี้แล้วเดินไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ฉันมีชื่อว่าซีโร่ฉันเป็นเด็กหนุ่มธรรมดาธรรมดาที่ดูอนิเมะต่างโลกบ่อยมาก แซโร่เดินอยู่ก็ได้หยุดเดินและหันหน้ามองท้องฟ้า แต่วันหนึ่งก็รู้สึกว่า ไม่อยากไปต่างโลกเลยชักนิด จากนั้นซีโร่ก็มาถึงโรงเรียนแล้วก็นั่งโต๊ะเรียน แล้วก็คิดต่อไป ในเมื่อฉันไม่อยากไปต่างโลกแล้ว จากนี้ไปจะระวังตัวอยู่ตลอดเลย แซโร่กล่าวเช่นนั้นพร้อมกับมัดอยู่บนที่นั่งทำหน้าจริงจัง และแล้วเวลาก็ผ่านไปเจ็ดสิบปี แซโร่ก็ได้นอนเตียงพร้อมมีญาติญาติอยู่พร้อมหน้า แซโร่ก็ได้บอกพวกญาติญาติว่า ตอนนี้ฉันจะจากโลกนี้ไปแล้วนะขอให้ลูกหลานสุขสบายดีนะ เมื่อแซโร่กล่าวเช่นนั้นกับลูกลูกหลานหลานที่กำลังนั่งเฝ้าวาระสุดท้าย ของซีโร่ผู้ที่เป็นหัวหน้าตระกูล แล้วซีโร่ก็ได้หลับตาก่อนที่ตายซีโร่ก็ได้คิดว่า ตลอดเวลาฉันระวังตัวอยู่ตลอด แก่ขนาดนี้คงส่งตัวฉันไปต่างโลกไม่ได้แล้วล่ะ และอย่าให้เกิดไปต่างโลกเลยนะ และแซโร่ก็ได้ตายไปอย่างสงบ ทันใดนั้นเขาก็ส่งตัวไปอยู่ในสวรรค์ แล้วซีโร่ก็เจอกับพระเจ้าพร้อมกับทำหน้าโกรธอยู่ พระเจ้าที่ทำหน้าโกรธก็ได้เริ่มพูดกับซีโร่ ว่า ปล่อยให้ข้ารอนานมากเลยนะ พอทีข้าไม่อยากจะพูดกับเจ้าแล้วปล่อยให้ซาตานอธิบายให้แล้วกัน แล้วตรงเท้าของซีโร่ก็มีประตู แล้วประตูก็เปิดทำให้ซีโร่ตกลงไป พอตกลงมาเสร็จ ซีโร่ก็ลุกขึ้นมาใหม่ ที่นี่มัน ซีโร่ก็ได้มองไปรอบๆจากวิวสวรรค์ก็กลายเป็นนรก และซีโร่ก็มองรอบๆต่อ จนหันหลังไปก็ได้เห็นซาตานนั่งอยู่ แล้วซาตานก็โยนอะไรบางอย่างมาใส่ปากของ ซีโร่ เจ้าห้ามพูดอะไรฟังข้าอย่างเดียว เมื่อปิดปากซีโร่เสร็จซาตานก็เริ่มพูดกับซีโร่ ว่า รู้ไหมว่าข้ากับพระเจ้าอยากให้เจ้าไปต่างโลก ซีโร่ทำหน้าตกใจ แล้วซาตานก็พูดต่อ เจ้าระวังตัวอยู่ตลอดตัวข้าเลยส่งเจ้าไปต่างโลกไม่ได้สักที ตัวข้ากับพระเจ้าเลยร่วมกันฆ่าเจ้า หาร่วมกันฆ่าหรอแซโร่ทำหน้าตกใจมาก แต่ทำไม่สำเร็จพระเจ้าส่งรถไปชนแก แกก็หลบได้ ส่งคนไปฆ่าแก แกก็จัดการได้คนที่มาฆ่าได้ และอื่นๆอีกสารพัดก็ทำอะไรแกไม่ได้ แซโร่ก็ทำหน้าโกรธขึ้นมาทันทีเมื่อซาตานกล่าวเช่นนั้น แล้วแซโร่ก็พูดในใจว่า ความสงบสุขของฉันหายไปเพราะพวกแกเองหรอ แล้วซาตานก็พูดต่อว่า คุยกันมามากพอแล้วข้าจะส่งเจ้าไปต่างโลกชักทีส่วนพลังของแก ขณะที่พูดอยู่ซาตานก็ทำหน้างงในตอนนี้ แซโร่ก็เริ่มคิดในใจ จริงสิฉันไม่มีความสามารถอะไรนี่นา ฉันเล่นเกมเลเวลห้าสิบทุกเกมแล้วก็เลิกเล่นเกมนั้นไป คงไม่มีความสามารถอะไรให้ฉันหรอก ในเมื่อฉันไม่มีความสามารถก็ตายง่ายๆเลยทีนี้ฮ่าฮ่า ซีโร่ร่าเริงเหมือนว่าเป็นผู้ชนะแล้ว ซาตานเห็นแซโร่ทำหน้าแบบนั้น ซาตานก็ทำหน้าใส่ยยิ้มแล้วกล่าวกับแซโร่ว่า ความสามารถของแกก็คือเกมที่แกเล่นทั้งหมด หาหาซีโร่ตกใจเช่นนั้น แล้วซาตานก็พูดต่อว่า ถึงแกจะเล่นเกมถึงแค่วีห้าสิบมันจะกระจอกจริงๆก็เถอะ แต่ถ้าให้มีทุกความสามารถของเกมทั้งหมดจะเป็นยังไงล่ะ แล้วแซโร่ก็ทำหน้าโกรธขึ้นมาทันที แล้วซาตานก็พูดอธิบายต่อ ข้าจะส่งแกไปเจอกับคนหนึ่ง แกจะใช้ชีวิตวุ่นวายอยู่ที่นั่น และในหนึ่งปีแกไม่สามารถตายได้ อะไรนะแซโร่กล่าวด้วยความตกใจในใจเช่นนั้น แล้วซาตานก็ยื่นแขนออกมาหา ซีโร่ งั้นฉันจะเริ่มส่งแกไปละ ลืมไปแกต้องไปอยู่ในที่หนึ่งประมาณห้าวันก่อนเดียวมันจะมีคนไปรับ อะไรกันรอแค่ห้าวันไม่เป็นไรหรอกตัวข้ายังรอแกเจ็ดสิบปีได้เลยเอาละไปได้แล้ว ซาตานกล่าวด้วยใบหน้าอันโกรธเกรี้ยวกับ ซีโร่ แล้วอยู่ๆก็มีวงเวทตรงพื้น แล้ววงเวทนั้นก็เปิดออกเหมือนประตู แล้วซีโร่ก็ตกลงไป และอะไรที่ติดปากของซีโร่ก็หายไป แซโร่ก็จ้องมองซาตานด้วยอารมณ์โกรธแล้วก็ได้ตะโกนทิ้งท้ายกับซาตานว่า แกนะเกพระเจ้าซาตาน แล้วซีโร่ก็เลยถูกส่งไปอยู่ในกล่องใบหนึ่งตามที่ซาตานบอก ถัดมาในเหตุการณ์อีกแห่งหนึ่ง ได้มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าไมค์ เธอคนนี้กำลังเข้าไปในปราสาทแห่งหนึ่ง และไมค์ก็เจอกับคนคนหนึ่งที่ใส่ผ้าคลุมกำลังหันหลังอยู่ และไมค์ก็ชักปืนออกมาแล้วก็เริ่มพูดกับชายในผ้าคลุมคนนั้น ในในที่สุดฉันก็พบแกแล้วจักรพรรดิมารเจ้าเล่ห์ แล้วไมค์ก็ยิงไปที่มารตนนั้น ทั้งที่มารตนนั้นกำลังหันหลังอยู่ อยู่ๆทันใดนั้นก็มีวงเวทออกมาคุมตัวไมค์ และกระสุนที่ไมค์ยิงออกไปนั้น ก็ไปชนกับกำแพงวงเวทที่คุมตัวไมค์อยู่ นี่มันอะไร ไมค์กล่าวแล้วไมค์ก็เอาแขนขวาไปแตะที่วงเวทที่คุมตัวอยู่ ไมค์ก็ทำหน้าแปลกใจ อะไรเนี่ยทำไมไม่สลายไปล่ะ แล้วไมค์ก็เอาแขนขวาไปแตะที่วงเวทที่หุ้มตัวมาอยู่ มารตนหนึ่งได้ใส่ยายิ้มใต้ผ้าคลุม คิดว่าหัตถ์ขวาของไซโอจะทำอะไรกับกับพลังของไซโอเองได้หรอ มารตนหนึ่งกล่าวกับไมค์เช่นนั้น จากนั้นมารคนนั้นก็ยื่นมือออกมาแล้วชูมือขึ้นไป เจ้าจงปลิวไปซะ ตลอดไป มารตนนั้นพูดด้วยน้ำเสียงอันแสนน่ารังเกียจเช่นนั้น แล้วอยู่ๆไมค์ก็เลยขึ้นฟ้า พอขึ้นไปสูงสุดแล้ว วงกลมเวทก็เร่งความเร็ววนรอบโลก ขณะที่วนรอบโลกอยู่นั้น ไมค์ก็หาวิธีสารพัดทำลายวงเวทนั้นให้ได้ และเวลาก็ผ่านมา สองชั่วโมง และแล้วไมค์ก็ทำลายวงเวทนี้ได้ แต่ไมค์ก็ร่วงลงไปตกไป แล้วข้างล่างที่ไมค์ตกก็มีเมืองร้างเมืองหนึ่งอยู่ ไมค์ก็ล่วงลงพื้นเมืองนั้นด้วยเสียงดังสนั่น เจ็บเจ็บ ระหว่างที่กุมขมับไมค์ก็มองไปที่รอบตัว ที่ไหนกันนะ ไมค์ก็หันไปหันมา แต่ก็เจอแต่ตึกใหญ่ๆหลายตึก และเวลากลางคืนด้วย ไมค์ก็ถอนหายใจ นี่มันก็ตอนกลางคืนด้วยรอให้เช้าก่อนละกัน ค่อยหาว่าที่นี่มันคือที่ไหน ไมค์คิดเช่นนั้น เดินเข้าอยู่ในตึกเก่าๆหลังหนึ่ง แล้วไมค์ก็นอนตึกนั้นเลย ผ่านไปสิบแปดชั่วโมง ไมค์ก็นอนตื่นแล้ว แล้วเอะใจบางอย่างที่มองตรงหน้า อะไรเนี่ยยังไม่สว่างอีกหรอ แล้วไมค์ก็ทำท่าคิด หรือว่าที่นี้คือ ทวีปมืด หรอ แล้วไมค์มาก็ตั้งสติคิดไปชักพัก สิบนาทีผ่านไป ช่วยไม่ได้ต้องหาทางออกจากทวีปนี้ให้ได้ก่อนแล้วกัน ไมค์กล่าวเช่นนั้น พร้อมทำหน้าเซ็งขนาดหาทางออกไปด้วย และแล้วไมค์ก็เดินทางไปเรื่อยๆสี่ วัน ระหว่างที่ไมค์เดินด้วยความเบื่ออยู่นั้น จู่ๆไมค์ก็มาเจอ ดันเจียนรูปทรงหอคอยใหญ่และสูงมาก แล้วไมค์จากเบื่อเบื่อก็ทำหน้าสดใสขึ้นมาทันที ดันเจียนนี่นา ดันเจียนนี้จะมีสมบัติของไซโอหรือเปล่านะ ไมค์กล่าวเช่นนั้น แล้วไมค์ก็เต้นรำ รอก่อนนะสมบัติจ๋า ไมค์ทำหน้าลันลาสุดๆและเดินเข้าไปในดันเจียน พอเข้าไปก็เจอกับ monster เกรมตัวเล็กตัวหนึ่ง ทันใดนั้นไมค์ไม่รีรอก็รีบชักปืนออกมา และยิงใส่โกเลมตัวนั้นจนระเบิด จากนั้นไมค์ก็ทำแบบเดิมไปเรื่อยๆยิงใส่โกเลมก่อนที่มันจะเริ่มโจมตีด้วยซ้ำแล้วไมค์ก็ลงต่อไปชั้นต่อไป พอจัดการ monster ก็ลงไปถึงชั้นที่แปดสิบ แล้วไมค์ก็เข้าไปในห้องห้องหนึ่ง แล้วก็เจอกล่องใบหนึ่ง ว้าวเจอสมบัติแล้ว ไมค์พูดเช่นนั้นด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแล้วเริ่มเปิดกล่องนั้นทันที แล้วไมค์ก็ตกใจ เพราะเห็นว่ามนุษย์คนหนึ่งนอนอยู่ในกล่องสมบัติ ซึ่งไม่ใช่ใครแซโร่นั่นเอง ด้วยเหตุนี้ทั้งสองเลยได้มาพบกันแห่งโชคชะตา โชคชะตาจริงหรือเปล่านะ ขอขั้นต่อบทที่สอง เอาล่ะมาเริ่มกันต่อ บทที่สอง การผจญภัยที่ไม่อาจ ขัดขืนและการพบเจอ พอไมค์เปิดมาเจอแซโร่ไมค์ก็รีบปิดกล่องนั้นทันที แล้วแซโร่ก็เปิดกล่องออกมาใหม่ ถึงแม้จะเป็นผู้มีพระคุณที่ช่วยออกจากกล่องแต่ว่าขอพูดอะไรหน่อยเถอะ ขณะที่ซีโร่กล่าวเช่นนั้น ฮ่าฮ่าฮ่า อยู่ๆก็ได้ยินเสียงหัวเราะของใครดังออกมาในหัว ชอบให้แกโดนปิดมันฮาจริงๆอยู่ๆก็ได้ยินเสียงพูดเช่นนั้น ใครนะซาโร่พูดเช่นนั้นในใจ ฉันก็คือสกิลของนาย ไอ้บ้าซาตานมันส่งฉันมาเป็นสกิลของนาย สกิลนั้นพูดด้วยท่าทางห้าวๆพร้อมกับพูดคำพูดไม่สบอารมณ์เช่นนั้น ทำไมไม่ออกมาละ ไมค์พูดเช่นนั้นกับซีโร่ด้วยท่าทางสงสัย แป๊บหนึ่งคุยกับสกิลอยู่ ซาโร่พูดปัดทันทีเมื่อไมค์พูดมาอย่างนั้น ไมค์ทำหน้างงไก่ตาแตก พอดูดียายนี่ก็น่ารักเหมือนกันนี้ ว่าแต่ทำไมการแต่งตัวเหมือนที่โลกเดิมเลยละ ซาโร่พูดเช่นนั้นในใจพร้อมทำหน้าแดงและงงไปด้วย อาแฮมสนใจฉันหน่อยสิ สกิลพูดเช่นนั้นกับซีโร่ด้วยท่าทางห้าวๆพร้อมกวักมือไปมาด้วย เรื่องของแกมันก็น่าสนใจอยู่หรอกแต่ว่าฉันสนใจสถานการณ์ตรงหน้ามากกว่าว่าที่นี่มันที่ไหนกันแน่ซาโร่ก็ปัดคำพูดของสกิลเช่นนั้น เอาเจ้านี่เห็นผู้หญิงก็ไม่สนอะไรเลยหรอ สกิลพูดเช่นนั้นกับซีโร่พร้อมกับทำท่าเหนื่อยหน่าย ขออธิบายรูปร่างของสกิลก่อนสกิลมีรูปร่างเป็นปลาจก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอธิบายมากกว่านี้หน่อยสิว่าคนแต่ง สกิลกล่าวเช่นนั้น ไม่สนคนเขียนโนสโนโนก เดี๋ยวก่อนสิเฮ้ย พอจบกลับเข้าเรื่องต่อ โทษทีนะฉันชื่อซีโร่แล้วเธอล่ะ ซาโร่กล่าวเช่นนั้นกับผู้หญิงที่อยู่ตรงหน้า อ๋อจะฉันชื่อมายินดีที่ได้รู้จักแล้วตกลงเธอไปอยู่ในนั้นได้ยังไง ไมค์พูดเช่นนั้นกับซีโร่พร้อมกับยื่นมือไปข้างหน้าเพื่อจะยกซาโร่ขึ้นมาจากกล่องสมบัติ อ๋อคือ ทันใดนั้นสกิลก็พูดแทรกคำเตือนคำเตือน เจ็บเจ็บโว้ย อยู่ๆสกิลก็ดิ้นทุรนทุรายอยู่บนอากาศเช่นนั้น เป็นอะไรซีโร่พูดกับสกิลเช่นนั้นพร้อมทำหน้างงๆไปด้วย ไม่ได้ห้ามบอกตัวเองว่ามาจากต่างโลก สกิลพูดกับแซโร่เช่นนั้น ทำไมฉันถึงพูดว่ามาจากต่างโลกไม่ได้ล่ะ แซโร่พูดกับสกิล ไม่ได้ก็ไม่ได้พูดคำว่าต่างโลกไม่ได้ สกิลกล่าวกับแซโร่เช่นนั้น อาอาก็ได้แซโร่ตอบสกิลเช่นนั้น อาเอาไว้ค่อยอธิบายทีหลังตอนนี้ถามสถานการณ์จากยายนั่นก่อนสนใจสองฝั่งเดี๋ยวไม่เรื่องราวกันพอดีฉันเองก็อยากรู้ด้วยว่าที่นี่มันที่ไหน สกิลพูดกับซีโร่เช่นนั้นพร้อมกับหันหน้าไปทางไมค์ด้วยท่าทางหงุดหงิด แกมารบกวนฉันเองไม่ใช่หรอ แซโร่กล่าวในใจเช่นนั้น อ๋อ ก็ได้ แซโร่พูดกับสกิลเช่นนั้นแล้วก็หันหน้าไปทางไมค์พร้อมกับไอหนึ่งที เออถ้าพูดคำว่าต่างโลกไม่ได้แล้วจะให้พูดว่าอะไร แซโร่พูดเช่นนั้นกับสกิล จะพูดอะไรก็พูดไปเถอะจะหาที่ปลดทุกข์แล้วเผลอติดอยู่ในกล่องอะไรก็ได้ทำนองนั้น สกิลพูดเช่นนั้นกับแซโร่ จะบ้าหรอ ซีโร่ตอบเช่นนั้นกับสกิล พูดอะไรของเจ้าหมอนี่วะช่างมันก่อนว่าแต่จะตอบยายนี้ยังไงดีละ แซโร่คิดในใจเช่นนั้น สองวิผ่านไป งั้นเอาเป็นอะไรก็ได้ละมั้ง ซีโร่คิดในใจเช่นนั้น พอดีฉันไปแตะอุปกรณ์บางอย่างก็เลยวาบมาในกล่องใบนี้ออกไม่ได้มาห้าวันแล้ว และขอกล่าวขอบคุณขอบคุณเธอมากที่ช่วยฉันออกไปขอบคุณนะ แซโร่กล่าวเช่นนั้นกับไมค์และยกมือไหว้ขอบคุณ อ๋อจ้าฉันไม่ได้มาช่วยคุณหรอกฉันแค่มาหาสมบัติเท่านั้นเอง ไมค์พูดเช่นนั้นกับซีโร่ อืมว่าแต่ว่าที่นี่มันที่ไหนหรอ แซโร่กล่าวเช่นนั้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่สนใจที่หล่อนพูดเลยหรอสมบัติเลยนะสมบัติเงินจ๋าเงิน สกิลพูดกับซีโร่เช่นนั้นด้วยใบหน้าลันลาสุดๆแซโร่ทำหน้าเอือมระอากับให้กับสกิลในใจ อ๋อใน dungeon นะ ไมค์กล่าวเช่นนั้น แล้วแซโร่ก็หันไปมองรอบๆขอบคุณนะว่าแต่ทางออกอยู่ไหนหรอ แซโร่ถามไมค์เช่นนั้น ไมค์คิดชักแวบหนึ่ง เออคือมันออกจาก dungeon นี้ไม่ได้หรอก ตอนที่ฉันเข้ามา dungeon นี้แล้วลองนึกว่าจะออกไปได้ไหม แต่ dungeon นี้พอเปิดเข้ามาแล้วก็เปิดออกไปไม่ได้ใช้พลังทำลายยังไงก็ทำลายประตูไม่ได้ สงสัยต้องเคลียร์ dungeon นี้ก่อนถึงจะออกไปได้ละมั้ง เป็น dungeon ที่น่าหงุดหงิดจริงๆเลยนะว่าไหม ไม่อธิบายทั้งอย่างนั้นพร้อมกับทำหน้าบูดใส่แซโร่ เอองั้นหรอซีโร่ตอบเช่นนั้นกับไมค์ ว่าแต่จะมาหงุดหงิดใส่ฉันทำไมเนี้ยถึงแม้จะน่ารักก็เถอะนะ แซโร่คิดในใจเช่นนั้น นี่มันต่างโลกอะไรวะอยู่ๆเริ่มมาติดใน dungeon และก็ต้องเคลียร์ dungeon ด้วยต่างโลกแบบนี้มีที่ไหนกัน ซีโร่ตบมุกไปที่ซาตานพร้อมกับทำหน้าเซ็งๆแล้วนายจะทำยังไงต่อหรอถ้าไม่รังเกียจตามฉันมาไหม มาหาสมบัติ ไม่ไอหนึ่งทีแล้วเปลี่ยนคำพูดใหม่ ไม่ไม่ไม่มาเคลียร์ dungeon นี้นะ ไม่พูดเช่นนั้นกับแซโร่พร้อมทำตาเป็นประกายแล้วเปลี่ยนเป็นสีหน้าจริงจังอย่างกระทันหัน ความในใจโผล่มาแล้วนะนั่น แซโร่พูดเช่นนั้นในใจ แล้วอยู่ๆสกิลก็พูดขึ้นมากระทันหันด้วยคำพูดของไมค์ ไมค์พูดว่าสมบัติสินะนี้นี้นี้สมบัติละซีโร่ สกิลพูดเช่นนั้นกับซีโร่พร้อมกับเอาหางฟาดไปที่หัวของซีโร่ด้วย บ้าสมบัติสินะเจ้าบ้าสองคนนี้ ซีโร่ทำสีหน้าเอือมระอาใส่ไมค์และสกิล นี้ตกลงเอายังไงจะตามฉันไปไหม ไมค์กล่าวกับแซโร่เช่นนั้น อ๋อไปด้วยไปด้วยซีโร่ตอบเช่นนั้น งั้นไปต่อกันทางนี้ทางนี้ ไมค์เดินชี้ไปยังทางออกที่ออกจากห้องนี้ ซีโร่พร้อมจะออกเดินไปทางนั้นที่ไมค์ชี้ แล้วซาโร่เดินคู่กับไมค์ ขณะที่เดินไปได้สักพัก ซาโร่ก็คิดอะไรหน่อย ฉันสิ้นอายุขัยแล้วจะให้กลับไปโลกเดิมก็ทำไม่ได้แล้ว เกลียดต่างโลกไว้เกลียดมันจริงๆ ถ้ากลับไปไม่ได้ก็อย่างน้อยขอไปฆ่าซาตานซะหน่อย อยากให้ฉันไปกับเธอคนนี้สินะ ได้ฉันจะแข็งแกร่งขึ้นด้วยพลังที่แกให้มาและฆ่าแกให้ได้ไอ้เจ้าซาตาน ซีโร่กล่าวเช่นนั้นในใจให้สกิลได้ยินคนเดียวเช่นนั้น เป็นพลังของแกที่เล่นเกมต่างหาก อยู่ๆสกิลพูดกวนบาทาเช่นนั้นกับซีโร่ มาขัดตอนที่ฉันพูดเนี้ยอยากไปก่อนเพื่อนใช่ไหมฮะ ซีโร่ยกกำปั้นขึ้นมาพร้อมปล่อยจิตสังหาร ก็มาดิครับ สกิลก็ปล่อยจิตสังหารเช่นกัน แล้วทั้งสองคนก็ต่อยกัน ขณะเดียวกันตรงที่มายืนอยู่ ก็เอียงคอแล้วมีเครื่องหมายสงสัยว่าทำอะไรอยู่นะ หลังจากต่อยกันเสร็จแล้ว เอาละสกิลนายเป็นใคร ซาโร่พูดกับสกิล ทั้งสองคนหน้าบวมจากการชกต่อยทั้งคู่ ฉันชื่อทีรอสมานากลาเต้ไอร็อกสมัยซีไมโครหนึ่งสองสามสี่ หาว่าว่าว่าอะไรนะพูดใหม่ดิ ซีโร่ถามสกิลด้วยคำพูดกระตุกกระตักเช่นนั้น ทีรอสมานากลาเต้ไอร็อกสมัยซีไมโครหนึ่งสองสามสี่ ยาวไปเฟยซีโร่กล่าว ทีรอสมานากรในขณะที่ทีรอสมานากอลา ขณะที่คนเขียนจะพูดต่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนเขียนจะพูดยาวขนาดนั้นจริงดิแซโร่ก็พูดขัดด้วยท่าทางเอาจริงดิ หน้าเพี้ยนไปเลย กลับเข้าปัจจุบัน ขณะที่ทีรอสมานากอล่า ชื่อยาวขนาดนั้นไม่ต้องพูดให้จบก็ได้ ซีโร่ก็พูดตัดบทคนแต่ง ทีรอสมานากลาเต้ไอรอกสมัยซี ไมโค หยุดพูดชื่อยาวเหยียดนั้นสักที ซาโร่ตะโกนด่าคนแต่งเช่นนั้น
เรื่อง D.B.WO ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีจ้า